สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับของใหม่กันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น High Grade นะครับ Cosmic Era นะฮะหรือว่า HGCE นะฮะ1:144 นะครับ ZGMF-X19A Infinite Justice Gundam นะครับหรือใครจะเรียก Infinity ก็ได้นะครับ แต่ว่า ใน ยังไงดีทั่วไปเขาเรียก Infinite แล้วกันนะฮะ Infinite Justice Gundam นะครับผมเป็น mobile suit ของฝ่ายซาฟนะครับ ขับโดยอัสลันซาร่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จากใน Gundam Seed นะฮะ Seed Destiny นะฮะนี่ ก็ดูจากหน้ากล่องนะครับ ก็จะพอเดาได้ว่ามันเป็นหุ่นที่เน้นระยะประชิดนะฮะ แต่ว่าระยะไกลก็ได้ไง แต่ว่าถ้าเป็นระยะประชิดจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะครับผม ก็ด้านหลังจะเป็น backpack นะครับ Fathom 01 หรือ Fathom 01 นะครับ ซึ่งตัว backpack สามารถใช้ได้ทั้งยืนนะฮะ แล้วก็ แยกโจมตีออกไปได้นะครับ เวลาติด backpack ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็กางนะครับ จริงๆ backpack ก็อย่างที่บอกไปคือแยกออกไปโจมตีได้ เพราะว่ามันจะมีอาวุธอยู่นะครับ ตัวอาวุธที่ให้มาจากในกล่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นฐานก็จะมี beam saber นะครับ มี beam shield นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็น carrier อะไรสักอย่าง carrier beam shield นะครับ แล้วก็ beam rifle จริงๆมันก็จะมีตรงนี้ด้วย ตรงที่เท้า beam blade แต่มันมีชื่อเรียกของเขาอยู่ นะฮะ แล้วก็ตัว beam saber นี่ติดคู่ได้นะครับ มันจะมีบูมแมลงด้วยมั้งนะ แล้วก็อันนี้ก็มีติดลวดนะฮะ ยิงออกไปข้างนอกได้นะฮะ Grapple Stinger นะฮะ นี่ ตัวปืนนะฮะ ก็เอามาติดที่แพ็คด้านหลังได้ ตรงนี้จะเป็นกล่องลำดับที่ 231 นะครับ แต่ว่ามันเรียงมาจากของพวก High Grade UC เนาะ แต่นี่จะเป็น HGCE นะครับ number 231 นะครับ รอบๆกล่องตามนี้ เปิดกล่องนะฮะ เปิดพร้อมกันเลย เพราะว่าอย่างที่บอกประจำเลย เวลากล่องใหม่ผมจะไม่ค่อยได้เปิดดูมาก่อนนะ อย่างที่เห็นนี่ของเต็มกล่องนะ เรียกว่าล้นเลยดีกว่า ของล้นกล่องเลยนะครับ จัดมาให้เต็มๆ เรามานับถุงกันนะฮะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ คู่มือ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีแผงเก่าตามมาด้วยหรือเปล่านะ คือยังไม่ได้ดูไง รีวิวต่างประเทศก็ยังไม่ได้ดูนะฮะของก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆ ดูจากแผงก็แหว่งไปเยอะเหมือนกันนะ พวกนี้ มานิดๆหน่อยๆ ผมกำลังหากากบาทอยู่นะครับ เอ๊ะไม่มีกากบาทเลยมีอยู่ตัวหนึ่ง C1 C2 โอ้งั้นขอเดาไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะฮะ หรือไม่ก็ ใช้ทั้งหมด โดยที่มาจากแผงอื่นด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะมาดูที่ด้านหลังนะครับ อ่ะนี่ ตัวฟาทัม01นะฮะหรือฟาทัม01นะก็อย่างที่บอกแยกออกไปนะครับโจมตีเดี่ยวได้นะฮะ โอเคฟาทัม01แล้วก็จะมีอะไรอีก ตัวนี้จะเป็น High Energy Beam Rifle โอเคชื่อเต็มของเขานะครับ High Energy Beam Rifle นะครับแล้วก็จะมีรวมกันนะครับก็จะเป็น อะไรอะ Lacerta Beam Saber นะฮะ Super Lacerta Beam Saber นะครับ แล้วก็ที่เท้านะครับBeam Blade นะฮะชื่อเต็มจะเป็น Griffon Beam Blade นะครับ แล้วก็ตัว Beam นะครับตรงนี้ Carrier นะฮะ Beam Shield มีตรงไหนอีก ตรงนี้ก็จะเป็น Shining Edge Beam Boomerang นะมี Beam Boomerang ตรงนี้ด้วย โอเคอาวุธก็ตามนี้จัดไว้เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละแผงกันเลยดีกว่านะครับผม เรามาเริ่มกันที่แผง A นะครับอันนี้ แผงใหม่เลยนะครับก็เหลืองนี่แบบเหลืองเป็นแบบเหลืองเหลืองเลย <laughs> แล้วก็เขียวนะครับชมพูนะครับแล้วก็ part สีเงินนะฮะ ก็พวกนี้น่าจะใช้กับตัวฟาทัมนะฮะตรงนี้ฟาทัมอันนี้เป็นชิ้นเขา แล้วก็ part หัวนะครับ พวกนี้ชิ้นไหล่นะฮะ สีเงินก็จะเป็นเงินที่ยังไงดีเงินซีดๆนะฮะเป็นสีเงินตามสีพลาสติกน่ะ ไม่ใช่เงินแบบที่เขาพ่นมานะครับ แผง A ต่อมานะครับเป็นแผง B1 นะครับแล้วก็ B2 ซึ่งจะเบิ้ลมานะครับก็จะเป็นชิ้นโครงสีเงินนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นแผงของปี 2019 นะครับผม นี่ ต่อมา C1 แล้วก็ C2 นะครับซึ่ง C2 จะเบิ้ลมาตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นชมพูนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของขา กระโปรงหน้ากระโปรงหลังนะครับซึ่งกระโปรงหน้านี้เขาจะแยกชิ้นมาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนจะทำให้ในการขยับขาจะขยับได้มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นชิ้นส่วนท่อนแขนนะฮะ ชิ้นเท้านะครับ ต้นขาด้านบนนะครับชิ้นหลังมือ แผง D1 นะครับ part ชิ้นสีดำนะครับ จะเป็นในส่วนของช่วงอกนะฮะ แผง D2 ครับผม part ชิ้นเทาครับ แผง E1 นะครับ และแผง E2 ซึ่งจะเบิ้ลมาตรงนี้นะครับ เป็น part ชิ้นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแผงของปี 2020 นะฮะเป็นแผงใหม่ ก็จะเป็นในส่วนของชุดเกราะนั่นเองนะ จะเป็นชิ้นโล่ชิ้นอก ชิ้นตรงไหล่ ชิ้นหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ part ปืน แผง F1 นะฮะ และแผง F2 นะครับ จะเบิ้ลตรงนี้ part ชิ้นสีดำทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็น part ปืนนะฮะ แผง G นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวฟาทัมนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงสีชมพู เป็นชมพูคนละเฉดกับตรงนี้นะฮะ นี่ชมพูคนละเฉด ก็คือตัวฟาทัมเนี่ยจะเป็นชมพูที่เข้มกว่า แผง H1 นะครับ อันนี้เป็น part effect นะครับ ตัว beam saber ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแผงใหม่เลยนะฮะ อันนี้เป็นแผงใหม่ แผง H2 นะครับ เป็นตัว beam ของโล่นะฮะ อันนี้ก็เป็นแผงใหม่อีกเช่นเดียวกันครับผม เส้นลวดนะครับ 1 ชิ้นครับ สุดท้ายนะฮะ สติกเกอร์ฟอยล์ครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับ Infinite Justice Gundam นะฮะ นับได้ทั้งหมด 14 แผงนะครับ ซึ่งจัดว่าเยอะทีเดียวนะครับสำหรับตัว High Grade นะครับ ซึ่งราคากล่องนี้จะอยู่ที่ 700 บาทนะก็ 730 นะฮะบวกๆอะไรก็แล้วแต่ร้านนะครับ ที่เพื่อนๆหาซื้อกันได้นะครับผม ก็แผงที่มาจากปี 2019 ก็จะเป็นแผง BCD นะครับ ซึ่งเบิ้ลไปอย่างละ 2 แผงนะครับ นอกนั้นจะเป็นแผงใหม่นะครับ รวมถึงตัวฟาทัมนะครับ ที่เป็นแผงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จัดว่าสวยเลย รวมถึงพวกเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอฟเฟกต์นี้เขาก็ทำมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทั้ง beam นะฮะที่เป็นของโล่ แล้วก็ beam ในพวกดาบพวกบูมเมอแรงนะฮะเป็นของใหม่นะครับ ทั้งหมดที่เขาให้มาเลย เจ๋งเจ๋งก็ตัวนี้เดี๋ยวจะรีบต่อให้เร็วที่สุดเลยแล้วกันนะครับ ก็คาดว่าในวันถัดไปก็จะได้ดูเป็นตัว Build Up นะครับสำหรับตัวนี้นะ Infinite Justice Gundam นะครับสำหรับตัวนี้ได้รับการสนับสนุนเปิดกล่องนะครับ จากทางร้าน Gunpla Village นะท่านเพื่อนชอบหรือสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม